มีเรื่องของ STARK ก็ wrap up สักหน่อยนะครับล่าสุดก็ขอ
อือฮึ
ขยายระยะเวลาในการส่งผลการตรวจสอบบัญชีพิเศษนะครับ หรือว่าการทำ
อือฮึ
Special Audit
ครับ
จากเดิมกำหนดไว้ สิบหก มิถุนายนนะครับก็ขอ
ครับ
เอ่อขยายไปนะฮะอีก สามสิบ วันแต่นี้เดี๋ยวต้องรอทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.พิจารณาว่าจะอนุมัติให้ขยายหรือไม่ขยาย
อือฮึ อาๆใช่
เบื้องต้นบริษัทแสดงความจำนงไปแล้ว
ครับ
ส่วน การส่งงบการเงิน
อือฮึ
นะอันนี้งบ งบโดยปกตินะ
อือฮึ
ของปี หกห้า ก็ยืนยันว่าจะสามารถ ประกาศได้ภายในวันที่ สิบหก มิถุนายน
อืม
อันนี้ในเชิงของนัยยะก่อนนะคุณสุขชัยครับ
ครับ
คือหุ้น STARK นี่กลับมาเทรดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิยอถูกไหม
อาใช่ครับ
ก็มีระยะเวลาการเทรดคือ สามสิบ วันปฏิทิน
ครับ
ก็หมายความว่าวันสุดท้ายคือ สามสิบ มิถุนายน
อาใช่
ฉะนั้นการส่งงบ สิบหก มิถุนายนนี่แปลว่ามาครึ่งทางแล้ว
อือฮึ
ที่หุ้นกลับมาซื้อขายชั่วคราว
ครับ
นะเอ่อยังเหลืออีกครึ่งทาง
อือฮึ
ก่อนที่จะถูกแขวน เอส พี ยาว
อืม
ไปจนกว่าจะมีความชัดเจนว่าจะเข้าแผนฟื้นฟูกิจการได้หรือไม่อย่างไร
ครับ
นะฮะแล้วผมเข้าใจว่าก่อนที่จะเข้า Rehab Go เนี่ย
อือฮึ
ถ้าศาลล้มละลายท่านสั่งให้เข้า Rehab ได้นะ
ครับ
ก่อนจะเข้า Rehab เนี่ยนะผมเข้าใจว่ามันจะมี period อีก period หนึ่งอีก window หนึ่งที่เปิดมาเพื่อให้มีการซื้อขายกันทิ้งทวน
อืม อาๆคล้ายๆกับกรณีของ เอส เอ็ม เค
แล้วก็การบินไทย
อาๆใช่ๆอา
ที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เอ่อก็นั่นแหละฮะแต่สิ่งที่จะต้องเผชิญหลังจากนี้คือการแขวน เอส พี ยาวไปจนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม
ผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะ
อือฮึ <chuckles>
เพราะจากที่หลายฝ่ายได้มีการคาดการณ์กันไว้เนี่ย การจัดทำงบการเงินตามปกติของปี หกห้า
อือฮึ
ออกมาน่าจะยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันแลดูน่ากลัวมากนะ
อืมอือๆๆๆๆ
น่าจะยังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสาระสำคัญที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าอาจจะมีการกระทำการทุจริต
อือฮึๆ
ครั้งใหญ่ในตัวของ STARK
อือๆๆๆ
แต่ตัวที่มันจะบ่งชี้คือ Special Audit
อ๋อๆๆๆๆครับ
เนี่ยลองนึกภาพสิบหกมิยอนี้
อือฮึ
งบปกติออกมางบปี
อือฮึ
หกห้า ออกมานะแต่มันไม่ได้แลดูน่ากลัวขนาดนั้น
อืม อา
มันไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้น
อาๆๆๆๆ
ราคาหุ้น STARK เองก็อาจจะไม่ได้ทรุดต่ำลงไปจนถึงขั้น หนึ่ง สตางค์
อือๆๆๆ
แต่เทียบกับกรณีหากว่าผล Special Audit ออกมาพร้อมกัน
อ๋ออาๆ
มันจะเห็นอะไรต่อมีอะไรแบบทะลุปุโปร่ง
อาๆๆๆๆๆอา
แล้วมันอันเนี้ยผมว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาหุ้น STARK มีโอกาสจะ drop
อือฮึ
นะฮะหรือทิ้งดิ่งลงไปจนถึงระดับ หนึ่ง สตางค์
อ๋อจากเก้าสตางค์อาจจะวุบมาเลย
ดังนั้นการขยายระยะเวลา
<chuckles>
Special Audit นะถ้าให้มองในเชิง
อือฮึ
ความเป็นไปได้ของนัยยะ
อือๆๆๆๆ
ตั้งเป็นข้อสังเกตอีกเช่นกัน
ครับ
นะฮะมันน่าจะเป็นการประวิงสถานการณ์หรือเปล่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่เพราะว่าทำไมต้องหนึ่งเดือนล่ะ เอาแล้วอย่างนี้สมมุติว่ามาหลังสามสิบมิถุนาล่ะคนติดไปแล้วอ่ะขายไม่ได้นี่ถูกปะ
ก็วัดดวง
<laughs> เออวัดดวงเออคาอยู่คาอยู่
อ่ะแต่เนี่ย
อือฮึ
มาเปรียบเทียบกันคือหาก
อืม
สิบหก นี้ขอเลื่อนมันทั้งสองอย่างเลย
อ่าอ่าอ่า
เลื่อนทั้งงบปกติ เลื่อนทั้ง Special Audit
อืมอืม
ราคาหุ้น STARK นี่ถล่มทลายเลยนะ
อ่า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 รูดเหมือนกันนะ
โอ้โห รูดสิฮะ จะเหลืออะไร
เออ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 
อ่า แต่งานนี้เอ้ยงบปกติออกได้
อ่าเอางบปกติมาคั่นก่อน
นะ แต่ Special Audit ยังไม่ต้องมา
อ่า
เพราะถ้ามาทั้งคู่
อ่าฮะ
ผมว่ามันก็อาจจะไม่ต่าง
อือหือ
กับการที่ไม่มาทั้งคู่
เออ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 
ไม่มาทั้งคู่นี่มันก็รูดแน่นอน
เออเออ
อ่าแต่ถ้าไอ้มาทั้งคู่แล้ว Special Audit มันออกมาแล้วมันแสดงให้เห็นถึงความชั่วร้าย
อืม
เอ่อที่เกิดขึ้น อันนี้ผมว่ามันก็รูดเหมือนกัน
อืม อืม
ฉะนั้นดีที่สุด solution วันนี้ เอางบปกติออกมาก่อน
ครับ อ่า
ซึ่งงบปกติอันเนี้ย
อือหือ
แม่ไม่อยากจะใช้คำว่าฟันธง
อือหือ
เพราะฟันธงแล้วถ้ามันผิด เดี๋ยวจะกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกอีก
<laughs> อ่า
เอาเป็นว่าผมว่ามีโอกาสสูงและจับตาดูเลย
อือหือ
งบปกติของงวดปี หกห้า
อือหือ
ออกมาได้วันที่ สิบหก
ครับ
มิถุนายนนี้ก็จริงนะ แม้จะออกมาได้จริงนะ
ฮะฮะ อือหือ
ผู้สอบรับรองใช่แต่จะไม่แสดงความเห็น
อือหือ อ่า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 อันเนี้ยน่าสนใจจะบอกว่าไม่แสดงความเห็นในงบ
ผมอยากจะฟันธงนะ แต่ไม่เอาดีกว่า
อ่า อ่ามันจะมีสองอันไม่แสดงความเห็นกับไม่สรุปข้อมูล <laughs> ใช่ไหม
นะแต่รับรองอะรับรอง
อ่ารับรองมารับรองมา
แต่ไม่แสดงความเห็น
อ่าไม่แสดงความเห็นนะครับอือฮึ
นะ ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะนี้มันก็เป็นการส่งสัญญาณแหละว่ามันยังคงมีอะไรผิดปกติอยู่
อือฮึ อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
งั้นแปลความในเชิงของนัยยะที่
อือฮึ
อาจจะเป็นไปได้
อือฮึอือฮึ
เป็นการประวิงสถานการณ์คุณสุภชัย
อ่า
ดัน Special Audit ให้มันพ้นระยะเวลาการซื้อขายไปก่อน
อืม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 
ออกมาแต่งบปกติก่อน เพื่อประคอง
อ่า <laughs> ประคองเออจะประคองสถานการณ์ประคองราคาหรือเปล่าไม่รู้
กำขี้ดีกว่ากำตดไหม
อ่าเออเออเออ
พี่มีอยู่ร้อยบาท พี่ลงทุนไปร้อยบาท
อืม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 
ตอนนี้พี่ยังได้คืนสิบบาท
อืมอืมอืม
แต่ถ้าพี่ไม่เลือกทำให้ดี
อืม
สิบบาทพี่เหลือแค่บาทเดียว
โอ้หายหมดแล้ว <laughs> เออเออหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเออ
เอ อ ว่ากันไปว่ากันไป
ครับ อืม